อาลิซอนเขาเป็นโกมือหนึ่งเป็นประตูตัวยืนให้หงแดงเกมเมื่อวาน ตอนดูบอลผมปวดเยี่ยวครับเมื่อวานและก็คงไม่ต้องถามจังหวะนั้นเยี่ยวแตกเลย นิมนต์พระอาจารย์โอริกีนั่งสำรองอยู่แบบนี้เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อก้อนทัพเวสต์บรอมทางน้อยใหญ่แชมเปี้ยนลีกหวังได้ไป top four ของทีมหงส์ อาลิซอนอาลิซอนอาลิซอนคือประตูที่ขึ้นมองนาทีสุดท้ายอาลิซอนอาลิซอนอาลิซอนเติมไปมงให้หงแดงได้ประตูที่สอง subscribe subscribe ช่วยกด sub ให้ เอ็น อาร์ ด้วยครับพี่น้อง subscribe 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 ใครที่กดไว้แล้วไม่ต้องกดครั้งที่สอง มึงเหมือนเมาอ่ะ เหมือนปลายปลายร้านกำลังจะปิดแล้ว แล้วมึงเมาไม่ไหวแล้ว